พาพี่ชายมาเขายัง ไหว้พญานาคอยู่
อ๋อ
เขายังไหว้พญานาคยังไงเผื่อ
ก็
อาจารย์จะช่วยสอน
พญานาคเหรอตอนนี้ เรารู้จักพญานาคแค่ไหนก็ต้องไล่เรียงไปก่อนนะ พระศาสดาผู้เป็นสัพพัญญูรู้ทุกเรื่องในโลกธาตุเนี่ยตรัสพญานาคว่าเป็นเดรัจฉาน นะ ในคัมภีร์ที่แต่งใหม่เนี่ยถ้าโยมไปดูในผังภพภูมิเดิมๆที่เป็นยุคเก่า ที่ใช้สาวกภาษิตคำของคนที่ต่ำองค์ความรู้ต่ำกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย เขาจะเรียงนรก เปรตเดรัจฉานมนุษย์แต่จริงๆพระพุทธเจ้าบอกนรก แล้วเดรัจฉานแล้วถึงเปรตแล้วถึงมนุษย์ เดรัจฉานเนี่ยต่ำกว่าเปรต เดรัจฉานเนี่ยติดกับนรกเลย นะ เลยนรกขึ้นมานิดเดียวนะติดกันเลย ดังนั้น เดรัจฉานเป็นภพภูมิที่ต่ำ นะ ไม่ควรแก่การบรรลุธรรมไม่สามารถบรรลุธรรมะได้ ก็ไม่มีประโยชน์อะไรกับการไป บูชา พญานาคนะ นาคมีพระศาสดาตรัสไว้นาคมีครุฑมีคนทัน คนทันก็คือที่เราเรียกกันรุกขเทวดาเนี่ย นะ พระศาสดาบอกคนทันคือเทวดาที่อาศัยต้นไม้ และต้นไม้ประเภทไหนพระองค์ตรัสไว้ด้วย นะ แต่ก่อนเราคิดว่าต้องเป็นต้นไม้ใหญ่ใช่ไหม พระศาสดาบอกเป็นต้นไม้ที่มีกลิ่น กลิ่นที่รากที่ใบที่แก่นที่ดอก นะ จะมีตรัสบอกไว้หมดเลยว่า ต้นไม้แบบนี้ จะมีเทวดาอาศัยอยู่ เทวดามีหลายกลุ่มหลายพวกมาก นะพระศาสดาก็จำแนกเทวดาไว้ มีเทวดากลุ่มหนึ่งที่ ปลายเหล็กแหลมจดลงไปเนี่ย นะมีเทวดายืนอยู่ถึง60องค์แต่ไม่เบียดกัน เทวดาพวกนี้ จะเป็นพวกที่เคยอยู่ในธรรมวินัยของพระศาสดา นั้นฤทธิ์ของเทวดาก็จะต่างกัน นะ พระเจ้าก็จะแยกประเภทไว้ เทวดาแยกประเภทเป็น กลุ่มของกามภพ รูปภพอรูปภพเทวดากามภพเนี่ย <coughs> ชั้นต่ำกว่าเขาเพื่อนเนี่ย จะเป็นกลุ่มของยักษ์นาค ยักษ์อสูรคนทัน นะ พวกภูมิเทวดาพวกนี้ แล้วพอขึ้นมาก็จะเป็นจาตุมหาราชิกะดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรดีปรนิมิตวสวัตติ นี่คือเทวดาในชั้นกามภพ ทั้งหมด นะ เทวดาชั้นกามภพเนี่ยยังละกามไม่ได้ เทวดาชั้นกามภพโดยปกติพระศาสดาบอกเหตุที่มาเกิดตรงนี้เพราะ ทำบุญกริยาเพียงสองอย่างคือเรื่องของทานและศีล นะทำบุญด้วยบุญกริยาด้วยทานเป็นอติเรก รักษาศีลเป็นอติเรกคือ ทำทานมากรักษาศีลมากแต่ไม่ทำบุญกริยาด้วยการภาวนาเลย นะ ไม่ภาวนาพวกนี้ไม่เอาก็มาเกิดตั้งแต่จาตุมาราชิกะไล่ถึงปรนิมิตวสวัตตี นะ พวกนี้เป็นเทวดาปุถุชนตายแล้ว ปริมาณเทวดาที่ตายแล้วมากเท่าดินมหาปฐพีไปเกิดในนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย เทวดาที่รอด เหลือมาเกิดเป็นเทวดาอีกครั้งหรือเป็นมนุษย์เนี่ย เหลือเพียงแค่ เศษดินปลายเล็บพระศาสดาเอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมาแล้วถามภิกขุสาวกว่า ดินที่ติดปลายเล็บกับดินในมหาปฐพีทั้งโลกเนี่ยอันไหนมากกว่ากัน นะ ภิกขุบอกดินทั้งโลกมากกว่าเทียบกันไม่ได้พระองค์บอกเทวดาทั่วโลกธาตุเนี่ยที่ตายแล้ว ปริมาณเท่ากับดินในมหาปฐพีเนี่ยตกไปสู่นรกกำเนิดฌานและเปรตวิสัย มนุษย์เหมือนกันเลย นะ ดังนั้นการพึ่งพาอาศัยเนี่ยพระองค์ให้พึ่งพาอาศัยในสิ่งที่พึ่งแล้วพ้นทุกข์ได้ เดรัจฉานสอนอะไรเราไม่ได้ไม่มีองค์ความรู้อะไรที่จะสอนให้เราดีเร็วขึ้นมาได้ นะ ดังนั้นการพึ่งพาเดรัจฉานคือพวกนาคครุฑ ไม่ใช่ครุฑ นาคเอานาคก่อน นะ พวกนาคหรือเดรัจฉานทั้งหมดเนี่ย ก็ไม่มีประโยชน์อะไร นี่คือพูดกันถึงประโยชน์ก่อน ประโยชน์ในการบูชามีไหม พระองค์บอกใครไม่เชื่อว่าการบูชามีผลมิจฉาทิฏฐิการบูชามีผล แต่การบูชาใดที่ทำให้สัตว์ล้มตายเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย การบูชาใดที่สัตว์ไม่ล้มตายเป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์ นะ แต่การเป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์นั้น ตายจากโลกสวรรค์แล้วก็ยังไปนรกอีกเหมือนเดิม คือยังไม่ได้เป็นอริยบุคคล และเราต้องทราบว่าพระองค์เนี่ยตรัสตราบใดถ้าเรายังไม่เป็นอริยบุคคลหรือสร้างเหตุเพื่อความเป็นอริยะเนี่ย ยังไงเราก็ต้องไปเกิดในนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยอีกรอบแน่นอน สามคติข้างล่างทุกคนต้องผ่านพระพุทธเจ้าเองก็ต้องไปเกิด พระเจ้าเองเนี่ยบอกเลยภพที่ท่านไม่เคยไปเกิดเนี่ยแทบหาไม่ได้เลยในสังสารวัฏเนี่ย จะมีภพเดียวที่พระเจ้าไม่เคยไปเกิดคือสุทธาวาส เทวดาเหล่าสุทธาวาสห้ากลุ่มคืออนาคามีเมื่อกี้ที่ ชี้ให้ดูก็คืออวิหาตปาสุทัสสาสุทัสสีอกนิฏฐา เพราะถ้าไปเกิดในที่นั้นแล้วเนี่ยพระเจ้าบอกพระองค์ก็จะต้องปรินิพพานที่นั่น ใครที่ไปผุดเกิดที่นั่นมีแต่อริยะ นะจะเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้ต้องปรินิพพานที่นั่น นะ พระศาสดาก็ไล่เลียงว่าการบูชาเนี่ยมีผลก่อนอันดับแรกสัมมาทิฏฐิต้องเชื่อว่าการบูชามีผล ใครไม่เชื่อว่าการบูชามีผลเป็นมิจฉาทิฏฐิคติคือนรกกำเนิดเดรัจฉาน เมื่อเชื่อการบูชาแล้วว่ามีผลก็ดูว่าการบูชานั้นมีประโยชน์กับไม่มีประโยชน์ นะ เป็นไปเพื่อนรกหรือเปล่าหรือเป็นไปเพื่อการหลุดพ้นใช่ไหม นั้นการบูชา ก็คือความที่เรา ศรัทธาและมีความเชื่อในสิ่งใด นะ ดังนั้นการ บูชาเวลาเราเชื่อผู้ที่ต่ำกว่าพระพุทธเจ้า ก็จะแบ่งเป็นสองแบบ แบบที่บูชาแล้ว ทำให้สัตว์ล้มตาย กับสัตว์ไม่ล้มตายโยมดูการบูชาที่เขาต้องเอาเลือดมาสังเวย การต้องล้มวัวล้มควายฆ่าแพะแกะไก่สุกรช้างโคมาผู้เจ้าบอกนี่ไปสู่นรก แต่ถ้าการบูชาแล้วสัตว์ไม่ล้มตายน้ำตาสัตว์ไม่นองหน้านะสุคติโลกสวรรค์ นะ แต่หลังจากสุคติโลกสวรรค์ก็ไปอบายต่อเหมือนพระเจ้าจักรพรรดิ พระเจ้าบอกพระเจ้าจักรพรรดิ เนี่ยตายแล้วจะได้เข้าถึง สุคติโลกสวรรค์เป็นสหายอยู่ร่วมกับเทวดาชั้นดาวดึงส์ แต่พอตายจากเทวดาชั้นดาวดึงส์พระเจ้าจักรพรรดินั้นก็ไม่รอดพ้นไปจากนรกเนรชานเปรตวิสัยไปได้ พระองค์จึงบอกว่าโสดาบันประเสริฐกว่าความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เพราะว่าพ้นแล้วจากนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย สัตว์ที่มีการเกิดยังไงก็ต้องตายแต่ตายแล้วไปไหนพระพุทธเจ้าจะแจกแจงไว้หมด นะ ระดับสูงขึ้นมาคือการมีสรณะการมีที่พึ่งที่ถูกต้อง คือรู้ว่าใครเก่งจริงในโลกนี้คือพระพุทธเจ้า ศรัทธาสัมปทาเชื่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ศรัทธาสัมปทาเนี่ยพระพุทธเจ้าชี้ไปที่ตถาคตผู้เดียว ไม่ได้ชี้ไปที่พระธรรมและพระสงฆ์นะ ศรัทธามีหลายแบบหลายระดับ นะ นัยยะหนึ่งของศรัทธาสัมปทาคือชี้ไปที่พระพุทธเจ้าพระองค์เดียว ศรัทธาการตรัสรู้ของพระองค์ว่าพระองค์เลิศที่สุดในสังสารวัฏนี้ทั้งหมด และเชื่อในคำสอนด้วย ไม่ใช่เชื่อการตรัสรู้อย่างเดียวแต่คำสอนไม่เชื่อ อันนี้ก็ไม่ใช่อีก ต้องพ่วงกัน นะ ศรัทธาพระพุทธเจ้าพระองค์เดียวพระธรรมจะถูกตามมาด้วยเพราะพระธรรมออกจากปากพระพุทธเจ้า พระสงฆ์ก็จะถูกมาด้วยเพราะพระสงฆ์ต้องเป็นผู้ที่ปฏิบัติดีตรงควรชอบตามที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติ ไม่ใช่คนอื่นบัญญัติ นะ อันนี้คือความสำคัญของศรัทธาสัมปทาเมื่อศรัทธาสัมปทาเกิดเต็มที่ปุ๊บเนี่ย เขาก็จะไม่บูชาอย่างอื่น <coughs> เขาจะบูชาตถาคต โยมลองคิดดูแล้วกันในชีวิตเนี้ย โยมว่าโยมเป็นศาสนาพุทธ แต่โยมเคยบูชาตถาคตอย่างถูกต้องสักครั้งในชีวิตไหม อาตมาว่าแทบไม่เคยนะถ้าไม่เคยรู้พระสูตรของพระพุทธเจ้า การบูชาพระพุทธเจ้าในแบบที่เทวดาทั้งหลายเขาทำเนี่ยตอนพระเจ้าใกล้จะปรินิพพานดอกมณฑารพร่วงโรยลงมาจากสวรรค์ พระเจ้าบอกอานนท์ นั่นยังไม่ใช่การบูชาตถาคตด้วยการบูชาสูงสุดแต่ผู้ใดเนี่ยประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ นะอันนั้นแหละคือการเคารพนับถือบูชาตถาคตด้วยการบูชาอันสูงสุด นะ นั้นเราเป็น สาวกของพระศาสดานับถือพระพุทธเจ้าเป็น ศาสดา แต่เราเคยบูชาพระเจ้าด้วยการประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ไหม อาจจะยังแต่บางคนก็จะสงสัยว่าแล้วประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมทำยังไงล่ะ พระพุทธเจ้าก็จะตรัส นะ ว่า คนที่ปฏิบัติ นะ เพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือแห่งชาติคือการเกิด นั่นแหละประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือแห่งภพ นั่นแหละคือประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ผู้ประพฤติปฏิบัติเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือแห่งอุปาทาน นั่นแหละคือประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมไล่สายปฏิจจสมุปบาทขึ้นไปเลย ตั้งแต่ถอยขึ้นไปก็ชาติขึ้นไปภพขึ้นไปอุปาทานขึ้นไปตัณหาขึ้นไปเวทนาขึ้นไปผัสสะ สลายนะไล่ขึ้นไปถึงอวิชชา นะ อันนี้เรียกประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ดังนั้นคนที่เข้าใจแล้ว ก็จะอย่างลงมั่นกับพระพุทธเจ้า ก็จะวางสรณะอื่นเหมือน อุบาลีข้าบดี <coughs> เขาเคยเข้าใจผิดคิดว่านิครน นะเป็นศาสดาผู้เลิศสอนถูกต้องสอนว่ากรรมทางกายหนักที่สุดหนักกว่ากรรมทางใจ พระพุทธเจ้าปฏิเสธค้านบอกไม่จริงกรรมทางใจหนักที่สุดกรรมทางกาย ไม่หนักเท่านะ ก็เกิดการโต้วาทะขึ้น ซึ่งอุบาลีข้าบดีเคยเป็นลูกศิษย์ของนิครน เจ้าลัทธินี้ แล้วก็จะมาล้มวาทะของพระผู้มีพระภาค เพื่อดึงเอาพระศาสดามาเป็นสาวกให้ได้ นะ แต่พอมาฟังพระผู้มีพระภาคโต้วาทะกัน ก็ยอม นะพระสูตรนี้ค่อนข้างยาวลองไปอ่านเอาสนุกนะ อุบาลีข้าบดีพอศรัทธาพระพุทธเจ้า ก็จะวางศรัทธาต่อนิครนทันทีเพราะรู้แล้วว่าไม่ใช่ นะ เคยอุปถากอุปถัมภ์อุบาลี นิครนก็คือเลิก นะ เว้นเรื่องการให้บิณฑบาต อาหารบิณฑบาตนะ ซึ่งจะเหมือนกับอุปมาที่พระผู้มีพระภาคเนี่ยทรงอุปมากับ มาคันธยะเรื่องบุรุษตาบอด แต่กำเนิด ถูกเขาลวงด้วย ผ้าขาวเนื้อดีปราศจากมลทิน ก็เอาไปห่มนะ ท่านบอดนะนี่เป็นผ้าขาวเนื้อดีปราศจากมลทิน บุรุษตาบอดนี้ก็เที่ยวเป่าประกาศร้องกับชาวบ้านว่าเนี่ยฉันกำลังห่มผ้าขาวเนื้อดี ฉันกำลังมีของดีเลยได้ของดีมาแต่จริงๆ เป็นผ้าสกปรกมาก พอมีหมอมาผ่าตัดตาบุรุษนั้นให้ตาดีขึ้นมาเขาก็เห็นว่า ผ้าที่เขาห่มมาตลอดเนี่ยเป็นผ้าเปื้อนเขม่าเปื้อนฝุ่นสกปรกที่สุด บุรุษคนนั้นทำยังไง ตาบอดที่ตาดีขึ้นมาทิ้งไหมทิ้งไม่มีใครอยาก ห่มผ้าสกปรกไม่มีใครอยากได้ธรรมะปลอมของปลอม บูชานาคบูชาไปทำอะไรของปลอม บูชาแล้วไม่เกิดประโยชน์ นะศูนย์เปล่าเป็นการกระทำที่ศูนย์เปล่า นะ พระพุทธเจ้าอุปมาอีกเหมือนบุรุษต้องการน้ำมัน <coughs> โยมบูชาอยากได้ผลจากการบูชา หวังจะเอานาคเป็นที่พึ่ง บุรุษอยากได้น้ำมัน ก็เอาเมล็ดทรายเมล็ดกรวดมาเกลี่ยลงในรางประพรมน้ำเอามือคั้น บุรุษนั้นไม่ได้น้ำมัน บุรุษอีกคนหนึ่งอยากได้น้ำมันก็เอาเมล็ดงามาเกลี่ยลงในรางประพรมน้ำเอามือคั้นเมล็ดงาบุรุษนั้นต้องได้น้ำมัน กรวดนี่เหมือนพวกนาคเลยนะคั้นแล้วไม่ได้น้ำมันแต่พระพุทธเจ้าเหมือนเมล็ดงาทันทีโยมคั้นได้ผลบูชาพระเจ้าได้ผล หลุดพ้นจากกองทุกข์แท้จริง เข้าถึงอริยบุคคลโสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหัตผลได้ นะ นาคเคยปลอมมาบวช นาคเนี่ย ผลที่สุดเนี่ยภิกขุไปเจอว่าเป็นนาคก็เลยมาบอกพระพุทธเจ้าพระเจ้าก็เลยไปบอกนาคว่า ให้กลับเข้าไปสู่สภาพของตนเพราะว่าเจ้าเนี่ยเป็นเดรัจฉาน ไม่เป็นสัตว์ที่อาภัพไม่สามารถบรรลุธรรมวินัยนี้ได้ แนะนำนาคให้รักษาอุโบสถ8ประการ ในทุก วัน แรม ขึ้น8ค่ำนะแรม8ค่ำแล้วก็14และ15ค่ำ ในวัน8ค่ำ14หรือ15ค่ำ อย่างนี้ แล้วจะได้อัตภาพเป็นมนุษย์ที่เร็วขึ้น แล้วค่อยมาประพฤติธรรมต่อ ถึงจะบรรลุธรรมได้ ดังนั้นนาคบรรลุธรรมไม่ได้ไม่รู้ข้อธรรมแน่นอนไม่รู้ว่าอะไรดีอะไรเลวสอนเราไม่ได้ นะประโยชน์จากการบูชาจึงไม่มีผลอะไร นะ ก็จะเป็นการกระทำที่เป็นโมฆะเป็นหมันเปล่า หรือเป็นศูนย์เปล่า นะ เราก็จะเสียแรงเปล่าเสียเวลาเปล่าจากการบูชานั้นนะ พระศาสดาจึงบอกว่ามนุษย์เป็นอันมากเนี่ย เมื่อถูกภัยหรือความกลัวคุกคามแล้วย่อมถือเอาภูเขาบ้างป่าไม้บ้างสวนศักดิ์สิทธิ์บ้าง รุกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะ พระองค์ตรัสว่านั่นไม่ใช่สรณะอันเกษมนั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันสูงสุด เขาอาศัยที่พึ่งเหล่านั้นแล้วไม่อาจหลุดพ้นไปจากทุกข์ทั้งปวงได้ แต่ผู้ใดเนี่ยมายึดถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง รู้อริยสัจสี่คนนั้นเนี่ยหลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวงได้ นะ นั้นพระศาสดาตรัสรู้มาเพื่อยังสัตว์โลกทั้งหลายเนี่ยให้หลุดพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยหลุดพ้นจากสังสารวัฏเนี่ย เข้าสู่โลกุตระ เข้าสู่มรรคผลนิพพาน ไม่ต้องมาเกิดอีกเพราะการเกิดอีก นะต้องนำไปสู่ความแก่และความตาย ไม่มีสัตว์ผู้เกิดแล้วต้องการได้ความตายไม่มีใครใน ที่นี้อยากตายอยากป่วยอยากเจ็บ นะหมูหมากาไก่พวกนี้ก็ไม่อยากตายโยมเอามันมาฆ่าเนี่ย มันหวงชีวิตมันนะ สัตว์ผู้มีการเกิดแล้วจะสะดุ้งกลัวต่อความตายทั้งสิ้น นะ แต่คนที่มีที่พึ่งมีสรณะแล้วก็จะไม่สะดุ้งกลัวต่อความตาย เพราะรู้คติที่ไปของตนเองแล้ว นะ เนี่ย นั้นการบูชาพระศาสดามีประโยชน์ นะไม่เสียประโยชน์ไม่เสียผล นะ แต่คนไม่มีการบูชาเลยเนี่ยผู้เจ้าบอกอันนี้แย่ที่สุดเลย นะ การที่มีการบูชาแม้จะยังบูชาผิดชื่อว่าเป็นสัมมาทิฏฐิเบื้องต้น มิจฉาทิฏฐินี่คือไม่บูชาอะไรเลย ไม่เอาอะไรเลยพวกนี้พระศาสดาบอกว่า เขาจะทำอกุศลได้ทุกอย่าง เมื่อไม่บูชาอะไรเลยเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือเขาจะไม่เชื่อว่ากรรมดีกรรมชั่วมีหรือโลกนี้โลกหน้ามี นี่คือผลพวงที่ติดตามมานะ การที่ไม่เชื่อว่าโลกนี้โลกหน้ามีเนี่ยตายแล้วศูนย์พวกนี้จะเชื่อว่าตายแล้วศูนย์จบ นะ เมื่อไม่เชื่อว่าโลกนี้โลกหน้ามีจะไม่เชื่อว่ากรรมดีกรรมชั่วมี นะ เมื่อไม่เชื่อว่ากรรมดีกรรมชั่วมีเนี่ยคนนี้ก็จะกระทำกรรม ดำ อันมีวิบากดำโดยที่ คนนี้ก็จะไม่สนใจ เพราะคิดว่ากรรมไม่ส่งผลกรรมไม่มีผล กรรมไม่มี ซึ่งถ้าคิดว่ากรรมไม่มีก็ยิ่งเป็นมิจฉาทิฏฐิหนักเข้าไปอีก อย่างนี้ นะ นั้นนี่ก็จะเป็นทิฏฐิเป็นความเห็นที่เป็นผลพวงตามกันมานะ ดังนั้นพระศาสดาก็เลยบอกสัมมาทิฏฐิเนี่ยว่าจะต้องเชื่อว่าโลกนี้โลกหน้ามีนะ กรรมดีกรรมชั่วมีนะ เนี่ย แล้วก็การบูชามี นะมารดามีบิดามี โอปปาติกะสัตว์มีสัตว์ที่ผุดขึ้นเป็นตัวเฉยๆแล้วมี นี่เป็นสัมมาทิฏฐิ นะ พุทธเจ้าก็จะแจกแจงเอาไว้ นี่ อันนี้ก็เป็น ข้อธรรมที่ คนทั่วๆไปเนี่ย ที่เขา ยึดถือ นะ กันเป็นส่วนมากซึ่งมีปริมาณมากเท่ากับดินมหาปฐพีนั่นแหละ นะ ส่วนน้อย ที่จะเข้าใจ ธรรมะตรงนี้ได้ นะ นั้นคนที่เข้าใจธรรมะตรงนี้ได้เนี่ย พระศาสดามองแค่เศษดินปลายเล็บ นะน้อยมาก นะน้อยมาก นั้น ผู้ที่หวังประโยชน์หรือเห็นโทษ ของการเกิดแก่เจ็บตาย ก็จะเวียนหาที่พึ่งที่ถูกต้องละ หาที่พึ่งถูกต้อง นะ ก็จะไม่ไปพึ่งละ นะภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์สวนป่าศักดิ์สิทธิ์ไม่เอาละ วาง ปล่อยวาง เพราะไม่ได้ผลอะไรมันเป็นท่าตามธรรมชาติ นะ บูชาภูเขาได้อะไร บูชาน้ำได้อะไร บูชาดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ได้อะไรไม่ได้อะไร นะ การสูญเปล่านะ อันนี้ก็เรื่องของการบูชา นะ ขยับขึ้นมาเป็นสมาธิฐิเบื้องต้น แล้วควรจะขยับขึ้นมาเป็นสมาธิฐิเบื้องปลาย ศาสนาพุทธไม่ได้สอนอยู่แค่นั้นสอนหมด นะ สอนจนหลุดพ้นนั่นแหละ นะ เราจะได้หลุดพ้น นะ